สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเอาใจกันสาวกของช่อง Ladies Fortune Tarot กับการรีวิวไพ่นะคะนี่เลย Fairy Tarot Card นะคะ ซึ่งเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนว่า เดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวไพ่ให้ดูเลยนะคะ แต่คือตัวนี้เป็นไพ่ที่ได้มาเป็นสำรับแรกๆเลยนะคะ ซึ่งก็มีการแกะไปแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเรามาถ่ายให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดเฉยๆนะคะ ก็คือว่าแบบไพ่มีแบบไหนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปแยกดูกันทีละส่วนดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือกล่องนะคะ ขออภัยค่ะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ Fairy Loyalty Help Your Wear Your Invisible Crown นะคะ ราคาต้นฉบับก็นี่เลย ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส นะคะ ก็ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทค่ะ เจ็ดร้อย แปดร้อย ประมาณนี้นะ แต่ว่าตัวนี้ได้มาจากร้านคิโนะคุนิยะนะคะ ตอนลดราคาเหลือประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กว่าบาท ตอนนั้นก็ค่อนข้างคุ้มค่ะ ในกล่องก็คือไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ มีแต่กล่องแบบเปล่าๆเพียวๆ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหนังสือนะคะที่เขาให้มานะคะ เป็นคู่มือเอาไว้ดู เพราะว่าไพ่แต่ละอันทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบในนี้นะคะ ไม่ได้มีการใช้คำศัพท์ที่คล้ายๆกันกับไพ่ยิปซีของไทยสักเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูเป็นเซตๆแยกกันไปกันแบบ Four Season เลยจ้า นี่แบบนึกถึงเพลงของอ่าอะไรนะ Vivaldi เขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเอาเพลงไว้ให้ฟังแล้วกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่นี่เลย Fairy Tarot Card นะคะ Guidebook สาบานเลยว่ายังไม่เคยอ่านชื่อคนที่เขียนไพ่ไอ้นี่นะคะ ได้ถูกเลย ไม่แน่ใจ l e d e l e s ชื่อแบบภาษาอะไรไม่รู้นะคะ ใครออกเสียงถูกแนะนำแบบคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เราอ่านได้แต่วาเลนไทน์ ซึ่งไม่แน่ใจเลยว่าชื่อเขาออกเสียงไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไกด์บุ๊ก ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ นี่คือหน้าของคนที่เขียนไพ่สำรับนี้นะคะ เดี๋ยวขอกล้องซูมหน้าเขาหน่อยได้ไหมอะ โฟกัสหน่อยจ้า โอเคค่ะ ได้ชัดเท่านี้แหละเนาะ <laughs> ซึ่งตอนนี้นะคะ ได้ข่าวว่าเขากำลังจะออกสำรับใหม่อีกแล้วด้วยเดือนกันยานี้ ก็เก็บตังค์วนๆไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ Fairy Tarot Card Guidebook นะคะ เป็นเล่มเล็กๆอย่างนี้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไม่ได้มีสีสันอะไรที่แบบว่าน่ารักมุ้งมิ้งเหมือนไพ่ตัว เอ่อ ตัวนั้นจะเป็น เป็น อ่า Crystal Tarot นะคะ อีกสำรับหนึ่งยังไม่เคยรีวิว แต่ว่าเดี๋ยวว่างๆเอามารีวิวให้ดู ตัวนั้นคือมุ้งมิ้งมากค่ะ หนังสือไกด์บุ๊กเขา ก็เนี่ยค่ะ เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆเหมือนกันนะคะ มีแบบใช้คำศัพท์แปลกๆ แบ่งออกเป็นสี่ซีซั่นนะคะ ก็ตามนี้เลย เนี่ยค่ะ จดไว้ด้วย <laughs> นี่คือ Summer จะเป็นไพ่ถ้วยนะคะ ถ้า อ่า Autumn ก็คือไพ่เหรียญ แล้วก็ อ่า Winter เป็นไพ่ดาบ ส่วน Spring จะเป็นไพ่ไม้เท้านะคะ ไพ่ Wand ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูไพ่กัน เก็บนี้ไว้ก่อนนะ มาค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นไพ่ major หลักเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นพวก อ่า Emperor King King Queen Empress อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ขออภัยที่แบบตามเลขไพ่อาจจะไม่ได้เรียงนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเลยนะคะ ใช้มาแบบพักใหญ่ๆแล้วด้วย โอเคค่ะ ตัวใบแรกกัน The Empress Unity ตัวนี้เป็นไพ่ The Hierophant นะคะ ไพ่พระค่ะ ใช้ศัพท์แตกต่างกันเฉยๆแต่ว่าความหมายอะไรเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ The Chariot ค่ะ ยอมรับตรงๆเลยนะคะว่าไพ่อันเนี้ยค่อนข้างสวยเลยล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหมุนกล้อง อ้อยโอเคค่ะ กล้องก็จะมีความเบลอๆหน่อย Awakening เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหนังสือหน่อยนะคะ ไพ่เบอร์สิบสองนะคะ Awakening อ่า สิบสองคืออะไรนะ เดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้เล่าให้ฟังได้สะดวก โอเคค่ะ เมื่อกี้นี้เราไปถาม The Light Seer Tarot Guidebook มาแล้วนะคะ ก็คือ Awakening ก็คือไพ่ The Hangman นั่นเองนะคะ โอ้รีวิวเองก็แบบจำไม่ได้เองนะคะ ใบสิบสี่ค่ะ ใบสิบสี่คืออะไรคะ เดี๋ยวขอถาม อันนี้นิดนึง สิบสี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น เอ่อ ตัวนี้คือ Temperance ค่ะ ตัวนี้คือไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ระยะทาง ความห่างไกล ความสมดุลนะคะ เออ ก็ว่าอยู่ Balance แล้วทำไมเมื่อกี้นี้คิดไม่ออก Release นะคะ ตัวนี้เป็นไพ่ อ่า ตัวนี้ Devil หรือว่า The Hangman นะ เพราะว่าไม่ได้จำ ไม่ได้จำหมายเลขไพ่เท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะจำเป็นชื่อ มากกว่า อ๋อ โอเค โอเค ตัวนี้เป็น The Death นะคะ Release เป็นไพ่แบบว่าสถานการณ์หยุดนิ่งๆ ไม่มีการพัฒนาเคลื่อนที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ Justice ไพ่ความยุติธรรมจ้า ชื่อก็บอกอยู่ละ ฮะ เห็นไหมทีเนี้ยบอก The High Priestess เนี่ย แหม ไพ่แม่ชี ดูสิคะ ใส่มงด้วยอะ ใส่มงจะไปประกวดนางงามจักรวาลโลกแน่เลย The Lover นะคะ ชื่อก็บอกอยู่ละ สวยอ่ะ ไพ่สำรับนี้คือเป็นไพ่ฝรั่งโดยแท้ทรูนะคะทุกคน Renewal Renewal เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ขออภัยค่ะ แม่หมอจำอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> สักครู่นะคะ ได้คำตอบแล้วค่ะทุกคน Renewal ก็คือไพ่ Judgment นั่นเองนะคะ ไพ่แบบประกาศข่าวดี เฉลิมฉลอง <laughs> ใบที่หนึ่งมาเลย The Magician นะคะ เขาก็หล่อดีนะ คนในไพ่เนี่ย สิบเจ็ด ค่ะ The Star Ego ตัวนี้เป็นไพ่ อ่า The Devil ไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะ ใช่ทุกคนมันคือ The Devil ดูแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> ไพ่แห่งความหลงไหล มีพลังแรงดึงดูด The Hermit ค่ะ เงียบหายแล้วค่ะ ไปหาดูหิ่งห้อยกันนะคะ ดูจากลายลายไพ่สิ สวยซะไม่มี The Sun ค่ะ เธอเป็นพระอาทิตย์ในใจของฉัน <laughs> Strength ค่ะ ทำไม Strength คนนี้หน้าตาเหมือนไอดอลเกาหลีคนหนึ่งที่คุ้นๆหน้าเลยคะเนี่ย ตอนนี้ไพ่ อ่า ไพ่วนลูปค่ะ ไพ่วนลูป <laughs> The Wheel ค่ะ Wheel ตัวนี้ก็คือ Wheel of Fortune นั่นเอง The Moon ค่ะ พระจันทร์นะคะ ไพ่ของความเงียบ ไม่ปริปาก มีอะไรก็เก็บไว้ในใจ อมทุกข์อยู่คนเดียวนั่นแหละหล่อน ต่อไป The World ค่ะ เธอเป็นโลกทั้งใบของฉันเลยนะ อุ๊ยตายแล้ว เขินจัง <laughs> อะไรวะ แซวตัวเองก็เป็นนะคะ สิบหก Life Experience นะคะ ใบนี้นี่ว่าคุ้นๆอยู่นะ เดี๋ยวนะทุกคน สิบหก อ๋อ สิบหก คือ The Tower ค่ะ Tower ค่ะ การพังถล่มทลาย จะกลายเป็น Life Experience ค่ะ Emperor นะคะ ไพ่จักรพรรดิ แล้วก็เบอร์แรกเลย The Dreamer นะคะ The Dreamer ก็คือ The Fool นั่นเองค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเก็บหลักนี้ไว้ก่อน เก็บไว้ไหนดีนะ ไว้ข้างๆก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวรีวิวสำหรับถ้วยให้ต่อนะคะ มาค่ะ จำไว้เลยนะคะ สี่ฤดูกาลของไพ่ ถ้วย เหรียญ ดาบ ไม้เท้า นับจากซัมเมอร์ไปนะคะทุกคน <laughs> นี่ก็ใช้หลักการนี้เพราะว่าบางทีก็ลืม ลืมจริงๆ อันนี้คือไพ่ถ้วยนะคะ ไพ่ cup นะคะ Three of Summer ค่ะ สามถ้วยค่ะ สามถ้วย สวยมากเลย ไพ่เฉลิมฉลองนั่นเอง Six of Summer ค่ะ หกถ้วยค่ะ ฉันจะเอาความรักที่ฉันมีมาให้เธอ Eight of Summer ค่ะ อยู่ดีๆก็เทเฉย กลายเป็นสภาวะเงียบหายเทจากนี้หายอะไรของเธอ จะสิบถ้วยก็ไม่สิบสักที Seven of Summer ค่ะ เจ็ดถ้วย ไพ่ของคนแบบมี option เยอะในชีวิตนะคะ option นี้หมายถึงทั้งเรื่องงาน เรื่องโปรเจกต์ เรื่องความรักนะคะ ได้หมดทุกคน Queen of Summer ค่ะ อ่า ราชินีถือถ้วยนั่นเอง หรือว่า Queen of Cup นั่นเองนะคะ บุคคลผู้มีคุณสมบัติจะมาเป็นแม่ของลูก เพียบพร้อมมาก Five of Summer นะคะ ห้าถ้วย ห้าถ้วยเป็นไพ่ที่แบบเหนื่อยและล้ามากจนแบบ อ้อ <laughs> เนี่ยแบบยังนึกถึงหน้าไพ่ห้าถ้วยอยู่เลยว่ะ หน้าเหนื่อยมาก หน้าที่อยู่ในไพ่ตอนอีก อีกไพ่สำรับหนึ่งที่เป็นยิปซีนะคะ Four of Summer ค่ะ สี่ถ้วยค่ะ สี่ถ้วยเป็นไพ่ที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกอะไรนะคะ แต่ว่ามีคนมาเสนอให้ ฉันยังคิดอยู่ ฉันไม่เอา ฉันยังไม่เลือก Ace of Summer ทุกคนสรุปคือมันมีไพ่ Ace of Summer ว่ะ <laughs> แล้วเอา Princess ถ้าฉันไปแปลเป็น Ace of Summer ได้ไง ฉันน่าจะแปลเป็น อ่า Page of น่าจะแปลเป็นเพจเป็นมหาดเล็กมากกว่าเนาะ โอเคค่ะ อันนี้เราถูกแล้ว Ace of Summer มันมีตัวตนนะคะ Ace of Summer เนี่ย ถือถ้วยไปให้ใครเนาะ เด็กถือถ้วยนี่ Ten of Summer ค่ะ ไพ่ของความแบบว่า เฮ้ย complete ในเรื่องแบบ romantic relationship มากนะคะ ไพ่แบบสมหวังทั้งเรื่องการงาน การเงิน เอ้ย การเงินไม่ใช่การเงินต้องเป็นสิบเหรียญนะคะ Ten of Pentacles นะคะ King of Summer ค่ะ ใครคะ King of Cup ค่ะ ราชาถ้วยค่ะ ถือถ้วยความรักไปให้เธอ นี่ ส่วนนี่คือไพ่ที่หลายๆคนปรารถนาอยากจะได้กับเวลาคนที่คุณถามถึงคนที่คุณแอบชอบนะคะ Two of Cup ค่ะ ตัวนี้ ไพ่บอกว่าเขารู้สึกยังไงกับฉัน Two of Cup ค่ะ เฮ้ย เขาต้องชอบฉันแน่ๆเลย ใครๆก็อยากได้ เนี่ย คนอ่านไพ่เองก็ยังอยากได้เลย Prince of Summer นะคะ Prince of Summer โอเคแหละ เราดูเธอออกแล้ว <laughs> เธอคือ Knight of Cup ค่ะ <laughs> อัศวินถือถ้วย Nine of Summer เก้าถ้วยนะคะ ไพ่ที่แบบว่ายังใช้ความคิดพิจารณาอยู่ แล้วก็เนี่ยค่ะ Princess of Summer เธอไปเป็น Page of Cup ไป เฮ้ย เห็นไหม ตอนแรกคือเข้าใจว่าไม่มี Ace of Ace ไพ่ Ace อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นแบบงงๆนะคะ สรุปก็คือ Prince ก็คือไพ่ Knight หรืออัศวิน ส่วนไพ่ เออ ใช่ไหม <laughs> พูดถูกไหมเนี่ย แล้วก็ไพ่ Princess นะคะ เป็นไพ่ Page ซึ่งก็คือไพ่ อ่า มหาดเล็กนั่นเองค่ะ โอเค อ่า Summer เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป Autumn เนาะ ฤดูกาลที่สองค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงค่ะทุกคน ถูก ถูกละ ใบไม้ร่วง <laughs> Five of Autumn ค่ะ สีเขียวสวยๆแบบนี้มาเลย อันนี้อะไรนะ ห้าเหรียญ อันนี้คือไพ่เหรียญนะคะทุกคน Four of Autumn ค่ะ สถานการณ์การเงินแย่เหลือเกิน สี่เหรียญเนี่ย ต่อไปแปดเหรียญค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆแล้วนะทุกคน King of Autumn ค่ะ เธอต้องรวยมากๆแน่เลยผู้ชายคนนี้ การเงินดีมากเวอร์ เอากลับหัวขออภัยค่ะทุกคน ใบนี้เป็น Nine of Autumn นะคะ เก้าเหรียญค่ะ เกือบจะดีละการเงินเนี่ย อันนี้ก็ราชินีเหรียญ สองเหรียญค่ะ ไพ่ของความลังเล ยัง Infinity แล้วก็ยังไม่ อะไรนะ ยังไม่ จะว่ายังไม่ตัดสินใจก็ อืม ก็ใช่ ก็มีการลังเลอยู่บ้างนะ Three of Autumn กับสามเหรียญ มองการไกลไปด้วยกัน Seven of Autumn เจ็ดเหรียญค่ะ ไอ้นี่กลับหัวอีกแล้ว Ten of Autumn ค่ะ สิบเหรียญ ถามถึงใครแล้วขึ้นไพ่เนี้ยเนี่ย แสดงว่าเขารวยมากนะคะ การเงินดีเวอร์ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ รีวิวด้วย Princess of Autumn ค่ะ Page of Pentacle Six of Autumn หกเหรียญค่ะ ยังเป็นไพ่ที่ให้กันแบบสม่ำเสมออยู่ทั้งเรื่องความรักนะคะ Ace of Autumn ค่ะ มันคือเด็กถือเหรียญ <laughs> แล้วก็มีโอกาสได้เงินด้วย เออ Prince of Autumn ค่ะ Knight of Pentacle นะคะ ไปหางานละ ถ้าขึ้น Knight of Pentacle เนี่ย มุ่งหน้าหางานหาเงินอย่างเดียว ต่อไปนะคะ ฤดูที่สามค่ะ Ten of Winter มาค่ะ ตัวนี้ อ่า ไพ่ดาบนะคะ Winter คือไพ่ของตระกูลดาบ สิบดาบค่ะ เหนื่อยมาก เจ็ดดาบค่ะ สามดาบ ได้ทั้งเรื่องรักรักสามเศร้าและเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจนะคะ ต่อไปอะไรคะ Six of Winter หกดาบค่ะ นี่ก็ห้าดาบ ทำตัวเป็นคล้ายๆ คล้ายๆใครนะ เอ๊ะ หน้าคุ้นๆเหมือนไอดอลเกาหลี <laughs> แปดดาบค่ะ ทำอะไรไม่ได้ค่ะ อึดอัดมาก ได้แต่อยู่เฉยๆ เพราะสถานการณ์ยังไม่คล่องตัว เก้าดาบค่ะ มีเรื่องให้คิดเยอะมากเลยนะเนี่ย เด็กถือดาบค่ะ ราชินีดาบค่ะ เธอต้องเป็นคนที่ strong passion self sufficient and funny นะคะ เป็นคนที่เด็ดขาด สี่ดาบค่ะ นอนตายแอ้งแม้งเลยเนี่ย Princess of Winter Page of Swords เด็กถือดาบนะคะ สองดาบค่ะ อันนี้ Knight of Swords ต่อไปก็ราชาดาบค่ะ โอเคไปกันอย่างรวดเร็ว ฤดูสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน Spring แล้วค่ะ Ten of Spring สิบไม้เท้าค่ะ เหนื่อยมากนะพูดเลย ใครได้ไพ่ใบเนี้ย เก้าไม้เท้านี่ก็เหนื่อยจ้ะ King of Spring ค่ะ คนนี้ทำงานเก่งนะคะ มีความ innovative inspiring mystical นะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ นางต้องแบบว่าเป็นคนที่ทำงานเก่ง ห้าไม้เท้าค่ะ เด็กถือไม้เท้า Four of Spring โอ้ยนี่ไพ่แบบว่าเฉลิมฉลองเหมือนกันคล้ายๆกับ Three of อ่า ตัวนั้นจะเป็น Three of Cup นะคะ Four of Spring ค่ะ ทำไมนึกถึงเพลงอะไรนะ ของวิวาลดี้อะที่เล่าให้ฟัง <laughs> เป็นเพลงคลาสสิกนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ฟังในนี้ ต่อไปนะคะ สามไม้เท้าค่ะ หกไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า อันนี้ อ่า Knight of Wands นะคะ Eight of Spring อันนี้ก็ Page of Wands นะคะ มองไปการไกลจ้า แล้วสุดท้ายก็คือ Two of Spring สองไม้เท้านั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวไพ่ Fairy Tarot Card นะคะ ก็ชื่นชอบยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ วันนี้ขอไปแบบเร็วๆ เพราะว่าสภาพคอไม่ไหวแล้วจ้า โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ